สวัสดีครับท่านสมาชิกแฟนเพจที่เคารพทุกท่านนะครับกลับมาเจอผมต้าล่าเป้าทางนี้มาแล้วครับมาเจอทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลละ3คู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้โดยนี้แม้ว่าพิษโคโรนาในจีนเนี่ยจะทำพิษทำให้ฟุตบอลงดเตะไปหลายรายการแต่ก็ไม่ยากเกินไปที่ผมจะหามา3คู่ได้นะฮะ หรือ2คู่แรกจะมาจากยูเครนกับอีก1คู่จากรัสเซียครับคู่แรกเราไปที่ยูเครนกันก่อนในเวลา1ทุ่มตรงไปดูซอย่าครับทีมอันดับ3วันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางชัคเตอร์โดเนตทีมอันดับ1จ่าฝูงนะครับต้องบอกว่าคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นชัคเตอร์โดเนตเอาชนะ2-1นะครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมครับซอย่าเนี่ยชนะ3เสมอ1แพ้1ครับล่าสุดแพ้กับทางเดสนามา1-0ส่วนทางชัคเตอร์โดเนตเนี่ย ชนะ3เสมอ1แพ้1ครับล่าสุดเอาชนะโวล์ฟบวกมาในยูโรปาลีก2-1นะครับ ไปดูที่ตัวผู้เล่นที่ครับว่าน่าจะลงสนามกันครับวันนี้ซอย่า คู่หน้าเนี่ยจะประสานงานกันระหว่างบ็อกดานเลดเนฟกับทางวลาดิสลาฟคาบาเยฟนะครับส่วนทางชัคเตอร์โดเนตเนี่ยจะมีทางมาโกสอันโตนิโอกับทางจูเนียร์มาเรสประสานกันในแนวรุกนะครับคือต้องบอกว่าซอย่าเนี่ยเป็นทีมใหญ่แล้วในปัจจุบันในยูเครนนะครับแต่ในบ้านเนี่ยค่อนข้างจะเก่งด้วยแต่ว่ามาเจอกับชัคเตอร์โดเนตเนี่ยดูเป็นของแสลงเสมอครับเพราะชัคเตอร์โดเนตเนี่ยวันนี้ได้เล่นเต็มที่ครับเพราะไม่ต้องไปลุ้นในการลงเล่นในยูโรปาลีกในกลางสัปดาห์หน้าแล้ววันนี้สบายๆแล้วก็อยู่ในช่วงฟอร์มดีด้วยผมมองว่าผ่อนคลายแบบนี้ชัคเตอร์โดเนตมาตรฐานเหนือกว่าครับน่าจะบุกมาชนะซอย่าได้3-1ครับคู่ที่2เรายังอยู่ในยูเครนพรีเมียร์ลีกนะครับไปดูดินาโมเคียฟกับเดสนาในเวลา4ทุ่มนะครับโดยเคียฟเป็นทีมอันดับ2เดสนาเป็นทีมอันดับ4สูสีเลยนะฮะไปดูที่5เกมหลังสุดกันครับดินาโมเคียฟเนี่ยชนะ3เสมอ1แพ้1ครับล่าสุดเสมอกับทางอเล็กซานเดรียมา0-0ส่วนทางเดสนาเนี่ยชนะ3แพ้2ครับล่าสุด แพ้กับทางวอสครามา1-0นะครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันครับดินาโมเคียฟวันนี้ตรงกลางจะบัญชาการโดยทางวิกตอร์ซิการคอฟนะครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางเบนจามินเวิร์มบิชนะครับส่วนทางเดสนาเนี่ยจะมีทางดิมิโทรเคโยบัสกับทางอเล็กซานเดอร์ฟิลิปอฟนะครับในการประสานงานกันในแนวรุกครับต้องบอกดินาโมเคียฟชื่อชั้นดีกว่าแถมเล่นในบ้านด้วยแต่ว่าความฟิตเนี่ยเป็นรองครับเพราะเพิ่งผ่านเกมบอลถ้วยกับทางอเล็กซานเดรียมาลาก120นาทีเต็มนะครับวันนี้ผมมองว่าแล้วสิ่งสำคัญผมว่าวันนี้แบกเยอะด้วยนะเพราะเดสนาในลีกกำลังผลงานดีนะครับชนะมา3เกมติดๆดูแล้ววันนี้ไม่น่าจะถึงแพ้ยับนะครับผมมองว่าดินาโมเคียฟน่าจะทำได้แค่เฉือนเอาชนะเดสนาได้แค่2-1ซึ่งไม่น่าจะพอนะครับคู่สุดท้ายลงมาที่รัสเซียพรีเมียร์ลีกครับในเวลา5ทุ่มตรงครับเราไปดูลอสตอฟครับทีมอันดับ3นะครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางโลโคโมทีฟมอสโกทีมอันดับ4สูสีด้วยนะฮะโดยเจอกันมาเกมล่าสุดเสมอก็3-3ครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมครับ ลอสตอฟเนี่ยชนะ2เสมอ2แพ้1ครับล่าสุดเอาชนะ CSKA มอสโกมา3-2แบบสุดมันนะฮะส่วนทางโลโคโมทีฟมอสโกเนี่ยชนะ3เสมอ2ครับล่าสุดชนะทางอามัดกรอสนี่มัน1-0ไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันครับลอสตอฟเนี่ยข้างหลังก็ตรงกลางจะเป็นทางโรมันเอเมเรนโกครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางเอลดอร์โซมูโรดอฟนะฮะส่วนทางโลโคโมทีฟมอสโกเนี่ยตรงกลางจะเป็นทางดิมิทรีบาลินอฟนะฮะโดยหน้าเป้าจะห้อยเป็นทางเอแดเอาไว้ครับคือต้องบอกทั้งสองทีมสูสีกันมากทุกอย่างทั้งอันดับและฟอร์มการเล่นนะฮะแต่ถ้าให้ผมเลือกเนี่ยผมขอเลือกไปที่ทีมเยือนดีกว่าเพราะว่า ดูแล้วชื่อชั้นขี่กว่านิดๆนะฮะแล้วก็ไม่น่าจะถึงแพ้ครับแม้ว่านี้จะต้องมาเป็นทีมเยือน ผมมองว่าคู่นี้จะจบที่สกอร์เสมอกัน1-1ครับสรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกที่ยูเครนพรีเมียร์ลีกเนี่ยซอย่าครับจะเล่นในบ้านแพ้กับทางชัคเตอร์โดเนต 1-3 ครับอีกคู่นึงที่ยูเครนเนี่ยดินาโมเคียฟจะบุกมาทำได้แค่เฉือนเอาชนะเดสนา2-1และที่รัสเซียครับลอสตอฟกับทางโลโคโมทีฟมอสโกน่าจะจบที่ผลเสมอกัน1-1ครับอย่าลืมกันนะครับอยากจะอัปเดตร่วมสนุกอะไรกันเนี่ยก็ add ไลน์มาที่ @rich-rich ครับขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับรับรองมีอะไรคุณได้อัปเดตสนุกกันทุกวันครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลสนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนครับสวัสดีครับ